อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้จะมาทำตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับ โคมลมหัวจรวดหรือว่า ว่าวโฮมหัวจรวดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำแกนละประมาณสามสิบหกแผ่นครับ เหมือนคลิปที่แล้วผมแต่ถ้าเป็นหัวจรวดนี่จะเพิ่มมาแหมหกแผ่นนะครับ จะเป็นสี่สิบสองแผ่นนะครับผมเดี๋ยวไปชมวิธีกันเลยครับ อันนี้จะเป็นลำตัวนะครับ อ่าใช้ประมาณ หกสี่ยี่สิบสี่แผ่นครับ ข้างละสี่แผ่นนะครับผมอ่าครับผมอันนี้จะเป็นส่วนปากนะครับ ติดหกแผ่นเหมือนกันครับ แล้วก็ ส่วน วงแปกร้อยเซนครับผมสูตรผมครับเพื่อนๆส่วนหัวถ้าปกติเพื่อนๆติดหกแผ่นนะครับ แต่ถ้าเป็นหัวจรวดนี่เพื่อนๆต้องติด หกแผ่นสองรอบนะครับ เพื่อที่จะมาทำเป็นหัวจรวดนะครับ เดี๋ยวไปตัดกันเลยครับผม อ่าเรียบร้อยครับเพื่อนๆก็ตัดตามนี้แล้วครับ ตัดแบบนี้นะครับผม อ่าเรียบร้อยครับผม จะได้ประมาณนี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งด้านนะครับ แล้วก็ส่วนที่มันปูดนี่ก็เพื่อนๆเอามาประกบกันครับ นะครับเพื่อนๆเอาแกนมาติด ประกบกันเข้าไปได้อีกหนึ่งด้านนะครับผม แล้วส่วนหกแผ่นที่เหลือก็ทำเหมือนกันแล้วครับ จะได้สี่ด้านพอดี ในการประกบกระดาษเศษนี้นะครับ เพื่อนๆดู นี่มีด้านตรงกับด้านเฉียงนะครับ เพื่อนๆเอาด้านตรงมาประกบนะครับใจเย็นๆนะครับ ถ้าเอาด้านเฉียงมาประกบนี่ เรียบร้อยได้ตัดใหม่ ใจเย็นๆเอาด้านตรงนะครับผม อ่าเรียบร้อย ส่วนหัวเพื่อนๆก็ติดในลักษณะนี้นะครับ จะพอดีกับกระดาษพอดีครับผม ก่อนจะประกอบร่างนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมไล่ตรงมุมนะครับ นี่ครับผม มุมล่างกับมุมบนนะครับ ต้องขึ้นเต้ากันนะครับผม ติดไว้ก่อนเลย กันลืมนะครับ หลังจากนั้นก็ไล่ติดไปตามสเต็ปแล้วครับผม มุมตรงเหรอวะ มุมตรงเหรอวะ เรียบร้อยครับ ครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับผม จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนการโฮมนี่จะรอสิ้นปีก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอโอนมาเยอะๆครับผมวันนี้มันมีโคนครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ